สวัสดีครับสบายดีผมแม่พี่น้อง คือตอนนี้เฮาสิ พาทุกคนไปเบิ่งตลาดแคมทางอยู่ลาวเนาะ เห็น มีผู้หนึ่งนะเราคอมเมนต์แต่ต้นเลยแหละ อันนี้ก็เลยอยากถามทุกคนเนาะแล้วว่า โอ้อยู่ลาวก็แปลกเนาะ ทำตลาดข้างทางถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ยมันผิดกฎหมาย ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันผิดกฎหมายหรือบ่ผิดเนาะเพราะว่าอยู่ลาวก็หลายเวลาเราไป บ้านนั่นบ้านนี่เนี่ยเขาก็จะขายเครื่องแคมทางแบบนี้เนาะ หืม
บายตี
อืมระบายตีเขาก็จะขายเครื่องแคมทางไปเนาะทุกคนเนาะอันนี้เขาจะขายจะเป็นแบบพวก อาหารที่เขาสามารถหามาเองได้บ่ว่าจะเป็นปูปลากุ้งหอยหมากหมอกหมากไม้นั่นนี่ที่หาตามธรรมชาติเอามาขาย เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ
มันน่าซอสี
น่าจะบ่ผิดกฎหมายหรอกเนาะมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะขายเครื่องอยู่ตลาด ไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งให้ทุกคนเบิ่งพร้อมกันว่ามันผิดกฎหมายบ่แต่ว่าคันว่างออกมากลางทางนี่ก็น่าจะผิดกฎหมายอันนี้นี่บ่แม่นว่า อันใดบ่แม่นว่าทางบ้านให้ขายนั่นนี่เลยก็น่าจะ คนแถวนั้นเอามาขายเอง บ่นะค่อยสากไว้ ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแคมทางเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นทางหลวงทางปากเซไปอุบลปากเซข้ามไปไทยนี่เด้ ว่ามันก็น่าจะบ่ผิดกฎหมายเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ขัดทางสัญจรแต่ว่ามันอาจจะเป็นตลาดที่คนแถวนี้มาตั้งขายเองอืม เป็นตลาดชุมชน เด้ มันก็บ่ได้กีดทางจราจรปานใดนะมันก็น่าจะโอเคอยู่แต่ว่าก็กีดอยู่น้อยหนึ่งรถจอดกีดทางจราจรหน่อยหนึ่ง อืม แต่ว่าก็บ่ได้กีดปานใด ก็ได้อยู่เนาะ ตอนนี้ก็ท่านิต้าวันด้าลงมาก่อน จักสิไปซื้อหยังกินแลงนะทุกคนเนาะ อาหารแบบลาวๆ ไปใส่ พี่ ไป ไม่แต่อยากไปกินปิ้งหมู
<laughs> นึกว่าเป็น
นิต้าไม่แต่อยากไปกินปิ้งหมูไปตลาดนี่ก่อนซื้อแนวไปเฮ็ดกินแลง
ตลาดก่อน
นี่แหละ
จับถูกเด้อ
ไป
ไปตอนนี้กำลังไปเบิ่งอ่าเขาขายแคมท่าตลาดแคมท่า
ตลาดห้วยพริกเส้นทางอ่าปากเซอุบล
บ้านห้วยเพ็ก อืม
มันมีแต่อาหารแบบลาวๆเป็นแต่ซื้อนะทุกคนเนาะ
แม่นอาหารแบบ
เห็นเด้คนเรามีหยังเป็นตากินวะชิ้นหมู
เบิดหัวได้แปดสิบโล
อืม
หมูก็มีว่ะ กบเขียด
กินหยังปะ แต่ว่ากินปีกหมู
หมู
ต้มหน่อย
กบน้อย ว้าว หาเบิ่งแนวที่เป็นตาเนาะ
เด้อ มันไหนสิบพันสิบพันไอ้ต้มจะต้องสิบพัน
ปลา
ม่วงแคน เฮ็ดบด
ละเอียด
ร้านมีแต่พวกแบบปลา
นางนะแม่นางพอทอนั่นจะบ้านบ่อันนั้น
ยังแม่ เริ่มปลาเด้อ
ว่าไง
โอ้กบ
ต้องหา
ส่วนหลายมีแต่ปลา
ตายังตะ เรียกตาบุญตาซื้อแม่บุญ เด้บุญเป็นสีสี
เออถายังมาก
เขาโอ้
ถามว่าก่อน
อืม อืม เสียงเขา
จะพัก
อืม <laughs>
มีแต่ผัก
พักกับปลา
ส่วนหลายมีแต่ผัก เลือกไข่ เบิดแล้วบ่ไข่
ไข่ยังอยู่ ยังบ่วะ
โอ้ยซื้อแล้วนะยังเหลือสองหน่วยหนึ่ง ไข่
เรื่องราคามาถึงชื่อไข่ ได้
อืม
ปลา เรื่องหอย
เด้หอยอะ
เอาไว้ละ โลเท่าไหร่นี่
บาบี้
หอยปัง
บาบี้ก็มี ยับเลย
สองโลก็ได้
บาบี้ มันยับเลย
กินบ่หอยหอย หอยนี่ต้มก็แซ่บตำก็แซ่บเนาะ
แม่น อู้ปลาคักเนาะ
ต้มก็แซ่บตำก็แซ่บหอย
ไปยังก่อน
สองโล
ได้หอย โลหนึ่งสี่สิบพันทุกคน สี่สิบ พันมานี่เนี่ยทุกคนต้องเอาเงินสดมาเลยทุกคน
แม่น
เพราะว่าโอนบ่ค่อยจะได้ ได้หอย กับนางอีวะไปกินวะ สองโลหรือวะฮะ โอ้ยหน่อยเดียวมันแปดสิบ มันยับได้
มันยับได้
ได้หอยสองโลหอยปัง ตอนยังอีกบัดนี้
บ่ไป
ไข่
เออโอ้สุดเลย
แล้ว
ตอนมีแต่พวกผักปลาไข่
น่าจับ
ปลาหอย
คนมาหลายคือกันได้
บ่นะ
ฮัลโหล
พี่มาพี่มาพี่มาพี่
เด้ อืม
เข้าไปตาเข้าไปตา
อุ๊ยโกงติว
เอามาไข่
เอาเอา มักถั่วเดยังบ่อยู่เรือน
ฮะ
มักถั่วยังบ่อยู่เรือน
บ่มีนะ
บ่มีบ่มักตัว
เด้มักถั่วงามเอาเอาเอามัดหนึ่งก็ได้ย้านบ่หมด บ่หมดมันสิเหี่ยวเดะ
บ่มี เอาไก่ได้
ไข่ยังไงนี่ไข่
สี่สิบ
เดี๋ยวตัว
ก่อนเด้อ
ไข่มาตัว ไข่เฮ็ด เราจะมีแต่ปลา
อืม
หอย ปลา
มาวิแต่แต่ต้องอย่างมา
ฮะ
<laughs> ด้าดึงส่งแหน่
โอ้ตาวุ่นครับ
หอย กินหอยบ่
เดี๋ยวเป็นเถอะ
เท่าไหร่น่ะ
โอ้ยเฮ็ดยังวะนี่วะ
หาพัน
เฮ็ดยัง
ไม่กับแก่กับ
เฮ็ดกับแกะ
เขาเป็นยังกินครัว
ไปขัวไปก่อยไป
ข้อยกินอยู่แต่กี้แม่เลยให้กิน
โดยโดยโดยเดี๋ยวเปล่า
ไป
อีจ้าซื้อวุ้น
วุ่น
<laughs>
ไป
เอ๊ะ เออ กินน้ำกันคือเก่า
ปลาละ
ฮ่าบักกินเบ็ด
อืม หมด
ที่ทางเนี่ย
หมดแหละ
แม่ต้มหน่อย
สไลด์จะมีอาหารบ้านๆเนาะทุกคนเนาะ หมูเห็ดเป็ดไก่ ได้แต่ไข่กับหอย หอยปังอยู่เวียงนี่แพงขนาดไหน จานหนึ่งหาหกสิบพันบ่ฮอดหกสิบหน่วย
แลงสิเฮ็ดกิน
เดี๋ยวมื้อแลงสิ ต้มต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่ว แซ่บสุด
มื้อแลงเบิ่งคลิปข้อยเด้อข้อยสิเฮ็ดหอย ให้เจ้าเฮ็ดให้กินซะ
บ่เอาเครื่องไว้
เอาไว้หั้นแหละเนาะ มี
แล้ว
ลืมไปแต่บอกเวอีก
เอาบักเบะลงมาเนี่ย
จับลูกแหน่
แล้วสิย่างไปกินน่ะต่อนะทุกคนนะอยู่นี่ห้าน อันนี้สิไปเฮ็ดหอบเด็กเฮ็ดกินแรงหอบเด็ก ได้หยังได้ ย่างหั่น วุ้น ไป เดี๋ยวมากินปิ้งหูหมูต่อเนาะต่อด้วยปิ้งหูหมูอยู่คันแยงนี่ บอลทั้งซื้อนั่นแหละ ไป มันมีเพลงด้วยทุกคนเด้อเดี๋ยวสิไปถ่ายดอก นี่ก็ มาฮอดเทือมเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละคือตลาดทางทาง มันก็บ่ได้ผิดอีสังดอกเพราะว่า มันบ่ได้ดี มันบ่ได้ดีออกมาทางพอปานใด แต่ว่าอยู่ไทยนี่ข้อยเห็นบ่ตลาด แบบนี้เนี่ย ตามที่ข้อยขี่ไปอุบลนี่ก็บ่เห็นส่วนหลายเขาจะให้ เป็นอ่าเป็นลานเอาอืมมันจะมีลานแล้วก็เขาก็เปิดตลาด อันนี้มันเป็นแบบตลาดชุมชน สิว่าตลาดก็เป็นตลาดดอกทำอิฐมันก็มีแต่ห้านเดียวมาขาย แล้วก็หลังๆก็เริ่มแต่ละเฮือนก็มาขาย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  มันก็เลยเต็มเบิดมานี่แถวเขตนะก็ คนก็เต็มเข้าไปจอดซื้อนั่นนี่ เขาว่าอยู่ไทยผิดกฎหมายน่าจะบ่ผิดติมันจะผิดจังไดเนาะ เฮาก็บ่ได้ขายกวมออกไปพอปานใด อันนี้ก็ฝากถามทุกคนเนาะ เป็นบทเรียน ลมแห้งขนาดนั้นทุกคนเนาะอยู่ลาวตอนนี้อ้าวแบตก็เบิด แบตเบิดเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้า บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งด้นเลยเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหลินบ้านบ่น้อยเด้อทุกคน เจอกันโอเคบ๊ายบาย